มัลดีฟส์ลุกเป็นไฟ ญาญ่าแซ่บทะลุซีทรูเซตนี้พี่แบร์เห็นยังเนี่ยนางเอกลูกครึ่งสาวญาญ่าอุรัสยาเรียกว่าทั้งสวยทั้งแซ่บขนาดนี้ ไม่แปลกที่พระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ซึ่งคบหาดูใจกันนานถึง สิบเอ็ด ปี จะทั้งรักแถมขี้หึงอีกต่างหาก ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าล่าสุดพี่แบร์เห็นหรือยังนะ กับภาพเซตแซ่บๆ ที่สาวญาญ่าโพสต์ผ่านอินสตาแกรมกับทริปเที่ยวทะเลมัลดีฟส์กับแก๊งเพื่อนสาว พร้อมระบุข้อความทางด้านทริปนี้สาวยาญ่ามาในชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋ว โดยมีชุดซีทรูทับอีกที แต่บอกเลยว่าแม้จะมีชุดทับ แต่ก็ปกปิดความแซ่บไว้ไม่มิด แถมหน้าสดก็สวยออร่าฉ่ำๆ ทั้งนี้หลังจากที่ถูกโพสต์ภาพออกไป แฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ให้กับความน่ารักของสาวยาญ่ากันเพียบเลยทีเดียวค่ะ